ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่จะมาอ่านดาบพิฆาตอสูรนะครับ ผมจะขอเริ่มตั้งแต่จบภาคหนึ่งนะครับ มีคดีคนหายไปอยู่บนรถไฟ เราพระเอกก็ได้เดินทางไปปราบปราม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตอนที่ ห้าสิบสี่ สวัสดีคุณเรนโงคุ บทก็ตัดมาที่อิโนสึเกะ เขาก็ได้พูดออกมาว่า เจ้านี่มันไอ้นี่สินะ เทพเจ้าของถิ่นนี้ ผู้ปกครองพื้นที่นี้ ตัวยาวมากแรงกดดันมหาศาล ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะหลับอยู่ แต่ประมาทไม่ได้ พอดีเช่นนั้นเซนเนสึก็ทำหน้าเวอและตอบว่าไม่ใช่ นี่คือรถไฟไม่รู้จักเหรอ แต่อิโนสึเกะก็ทำท่าบอกให้เขาเงียบ และเซนเนสึก็พูดอีกว่าใจเย็นๆ แต่อิโนสึเกะก็พูดว่าไม่นายต่างหากที่ต้องใจเย็นข้าจะเป็นคนนำเอง แล้วต่อมาพระเอกของเราทันจิโร่ก็ได้พูดว่า อาจจะเป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองแบบนี้ก็ได้ จู่ๆก็เข้าโจมตีมันไม่ดี พอได้ยินพระเอกพูดเช่นนั้นเซนิสึก็พูดว่า ก็บอกแล้วไงว่ามันคือรถไฟ รถไฟน่ะเข้าใจไหม เป็นยานพาหนะที่ใช้ขนส่งผู้คน ไอ้พวกบ้านนอก พอได้ยินว่ารถไฟพระเอกก็ได้ตกใจแล้วพูดว่าหืมรถไฟ งั้นที่อีกาบอกก็คือเจ้านี่นะสิ พอได้เช่นนั้นเซนิสึก็พูดว่าอีกาเหรอ แล้วระหว่างที่พวกพระเอกกำลังสนทนากันอยู่นั้น เจ้ากั้งอีกตัวหนึ่งก็ได้หัวโขกรถไฟ บุกทะลวง พอได้ยินเสียงนั้นเซนิสึก็ได้หันไปแล้วพูดว่าหยุดสักทีอายเขา ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่รถไฟก็ได้วิ่งมาแล้วพูดว่า พวกแกทำอะไรกัน ตามสเต็ปเซนนิสึเป็นคนขี้ขลาดทันทีที่เห็นเช่นนั้นเขาก็พูดออกมาว่าเว้ยพร้อมกับทำหน้าท่าทางตกใจ ทันทีพวกเขาเห็นพวกพระเอกพกดาบอยู่ก็ได้พูดมาว่าพกดาบด้วยเรียกตำรวจเร็วเข้า เซนนิสึที่ได้ยินเช่นนั้นก็พูดว่าสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วหนีเร็วเข้า หลังจากที่เคนนิสึลากเพื่อนสองคนขึ้นมาบนรถไฟเขาก็ได้ชี้แจงกับผู้ปกครองเขาอีกครั้ง เพราะพวกเราเป็นกลุ่มพิฆาตอสูรไม่ใช่องค์กรที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ จริงๆเลยพกดาบเดินไปมาไม่ได้ ถึงจะบอกว่าอสูรมีอยู่จริงก็ไม่มีใครเชื่อ จะสร้างความปั่นป่วนเอาซะเปล่าๆพอได้ยินเช่นนั้นพระเอกของเราก็พูดว่าทั้งๆที่พวกเราพยายามกันแทบตายแท้ๆ พอพระเอกพูดจบเทนเนสึก็ได้พูดว่า ก็ช่วยอะไรไม่ได้นี่นาคนอื่นก็เอาดาบซ่อนไว้ข้างหลังก่อนแล้วกัน หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ได้หันหน้าไปหาอิโนสึเกะ อิโนสึเกะเอาดาบเหน็บไว้ข้างหลังท่าทางภาคภูมิใจมาก แล้วเซนเนสึก็พูดว่าเห็นชัดแจ๋วเลยไอ้บ้าใส่เสื้อผ้าด้วยสิฟ้า แล้วต่อมาทันชิโร่ก็พูดว่าถ้าขึ้นรถไฟที่ชื่อว่ารถไฟวันนี้นิรันดร์จะได้เจอกับคุณเรนโงคุละ ดูเหมือนว่าคุณเรนโงคุก็ขึ้นรถไฟไปแล้ว พอได้ยินพระเอกพูดเช่นนั้นเซนเนสึก็พูดว่านัดเจอคนเหรองั้นฉันจะไปซื้อตั๋วให้ พอดีเช่นนั้นพระเอกก็ตอบว่าเข้าใจแล้วขอบคุณ แล้วเซนเนสึก็ตอบว่าซ่อนดาบแล้วเดินลำบากชะมัด แล้วต่อมาก็ได้มีเสียงตะโกนว่าโอ้อยู่ในท้องแล้ว อยู่ในท้องเทพแล้วเริ่มสู้กันเลย แน่นอนว่าคนที่ตะโกนเช่นนั้นก็คืออิโนสึเกะ และในตอนนั้นเซนอิตสึก็ได้พูดว่าหนวกหูไฟ แล้วต่อมาเซนิสึก็ได้พูดว่าคุณเรนโงคุที่ว่าเนี่ยเป็นเสาหลักงั้นเหรอเคยเห็นหน้าแล้วหรือยังพอได้ยินคำถามนั้นทันชิโร่ก็ได้ตอบว่าอืมเป็นคนที่มีทรงผมแปลกๆจำกลิ่นอายได้แล้วนี่ก็อยู่ใกล้ๆทันทีที่พระเอกพูดจบก็ได้มีเสียงตะโกนว่าอร่อยอร่อยอร่อยตัวทันจิโร่และเซนเนสึก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากแล้วก็ได้หันไปแล้วพบว่าบุคคลนั้นก็คือเรนโงคุเรนโงคุกำลังทานข้าวกล่องอยู่แล้วเขาก็พูดว่าอร่อยอร่อย หลังจากที่เห็นเช่นนั้นเซนเนสึก็ได้ไปกระซิบถามพระเอกว่า คนนี้เหรอเสาหลักแห่งเพลิง อร่อยอร่อยแล้วพระเอกก็ตอบว่าอืม แต่เซนเนสึก็พูดอีกว่าเป็นแค่คนตระกูลธรรมดาละมั้งแล้วพระเอกก็ตอบอีกว่าอืม แต่เรนโงคุก็ไม่ได้สนใจเขาก็รับประทานอาหารต่อพร้อมกับพูดว่าอร่อยอร่อยแล้วทันใดนั้นเทนชิโร่พระเอกของเราก็ได้เดินเข้าไปถามเออขอโทษนะครับ ฮะคุณเรนโงคุพอพระเอกเข้าไปทักทายเรนโงคุก็ได้หันมาแล้วก็พูดว่าอร่อยแล้วพระเอกก็ทำหน้าเบื่อแล้วพูดว่าเออเรื่องนั้นข้าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วครับ อีกด้านหนึ่งพนักงานสาวบนรถไฟก็ได้มาเก็บข้าวกล่องแล้วพระเอกก็ได้ไปนั่งข้างๆเรนโงคุแล้วก็พูดคุยกัน อืมเป็นอย่างนี้เองเหรอ แต่ว่าไม่รู้ข้าเพิ่งเคยได้ยินคำว่าอิโนะคามิคางูระเป็นครั้งแรกเลย การที่คางูระของพ่อนายสามารถเอามาปรับใช้กับการต่อสู้ได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆถ้างั้นก็จบเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้พอดีเช่นนั้นเพจของเราก็พูดว่าอะเดี๋ยวสิครับแต่เซนโงคุก็พูดว่านายมาเป็นผู้สืบทอดของข้าไหมข้าจะดูแลเป็นอย่างดี เดี๋ยวก่อนสิครับว่าแต่นั่นมองไปทางไหนอยู่ปานเพลิงมีประวัติศาสตร์มายาวนานเซนเนสึก็ได้จ้องมองไปยังเรนโงคุแล้วเขาก็คิดในใจว่าเป็นคนประหลาดชะมัด ต่างจากคนที่นั่งอยู่ข้างๆอิโนสึเกะก็ได้สนใจแต่วิวรอบด้าน แล้วต่อมาเรนโงคุก็ได้อธิบายเกี่ยวกับวิชาเพลิงให้กับพระเอกฟัง ดาบเพลิงและวาลีไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนก็จะได้เป็นเสาหลักเสมอเพลิงวาลีวายุหินผาอัศนี เป็นปานพื้นฐานส่วนปานอื่นๆเกิดจากการแยกย่อยจากปานพื้นฐานอย่างมากก็มีรากฐานมาจากวายุ แล้วต่อมาเรนโงคุก็ได้ตะโกนถามพระเอกว่าเจ้าหนุ่มมิสึงุจิดาบของนายมีสีอะไรพอดีเช่นนั้นพระเอกก็ตะโกนว่าข้าชื่อคามิโดะครับดาบเป็นสีดำ พอดีเช่นนั้นเรนโงคุก็พูดว่าสีดำหรือเป็นแบบลำบากหน่อยนะ พอดีคำว่าลำบากพระเอกก็ได้ถามกลับไปว่าลำบากเลยครับพระเอกของเราก็ทำท่าเหมือนจะไม่เข้าใจแล้วเรนโงคุก็ได้อธิบายว่าข้าไม่เคยเห็นดาบที่มีสีดำได้เป็นเสาหลักมาก่อนและยังไม่มีใครรู้ด้วยว่าดาบสีดำเหมาะกับสายไหน และบอกก็ตัดมาฝั่งของเรนนิสึโอ้ แล้วอิโนสเกะก็ตะโกนว่าโอ้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะตกใจเล็กน้อยกับการเคลื่อนไหวของรถไฟส่วนเซนนิสึก็ทำหน้าเซ็งกระตายกับเจ้าบ้านนอก และบทก็ตัดมาฝั่งของพวกพ่อเอกเรนโงคุก็พูดอีกว่ามาฝึกฝนกับข้าซะเท่านี้ก็วางใจได้แล้วพอดีเช่นนั้นพระเอกก็คิดในใจว่าเป็นคนที่ดูแลคนอื่นดีเกินคาด และบทก็ตัดมาที่อิโนสึเกะอีกครั้งเขาก็ได้เอาหัวไปนอกหน้าต่างรถไฟแล้วก็พูดว่าโอ้สุดยอดสุดยอดเลยเร็วชะมัดและเซนนิสึก็ได้มาดึงเขากลับไปพร้อมกับพูดว่าไอ้บ้ามันอันตรายเฟ้ย แต่ว่าอิโนสึเกะก็ได้พูดว่าข้าจะออกไปวิ่งข้างนอกจะแข่งว่าใครเร็วกว่ากันพอดีเช่นนั้นเซนิสึก็ได้ตะโกนว่าอย่างงี้เง่าก็ให้มีขอบเขตบ้างและทันใดนั้นเรนโงคุก็ได้พูดว่าอันตรายนะไม่รู้ว่าอสูรจะโผล่มาเมื่อไหร่ด้วยพอได้ยินเรนโงคุพูดเช่นนั้นทั้งสองคนก็ได้หันกลับมาแล้วพูดว่าอะ เซนิสึก็ได้ตะโกนว่าโกหกหน้าอสูรจะโผล่มาบนรถไฟขบวนนี้เหรอ แล้วเรนโงคุก็ตอบว่าใช่แล้ว ชัดเจนมากคำตอบของเรนโงคุ แล้วเซนิสึก็ได้ตอบว่าบ้าหน้าไม่ใช่ว่านั่งรถไฟไปยังที่ที่มีอสูรหรอกเหรออสูรอยู่ในนี้หรอกเหรอไม่ผมขอลงเดี๋ยวนี้เลย พอได้ยินเช่นนั้นเรนโงคุก็พูดว่า มีคนกว่าสี่สิบคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอยู่บนรถไฟขบวนนี้ในระยะเวลาสั้นๆ นักดาบหลายคนก็ถูกส่งมาล้วนขาดการติดต่อกันไปดังนั้นเสาหลักอย่างข้าจึงต้องมาไงล่ะพอได้ยินเช่นนั้นเซนิสึก็ได้ตะโกนพร้อมกับร้องไห้ว่าฮะอย่างนี้นี่เองผมขอลง ระหว่างที่เซนิสึร้องไห้อยู่นั้นคนตรวจตั๋วก็ได้มาตรวจตั๋วแล้วพูดว่า ตั๋วขอตรวจตั๋วหน่อยครับพอได้ยินเช่นนั้นพระเอกก็พูดว่าอะไรนะพอได้ยินพระเอกพูดเช่นนั้นเรนโงคุก็ได้พูดว่าพนักงานรถไฟจะตรวจตั๋วโดยการตัดตั๋วไงล่ะ พร้อมกับยื่นตั๋วของเขาไปให้พนักงานตรวจตั๋ว ตรงข้ามกับเซนิสึเขาก็ตะโกนว่าจะลงจะลงขอลงร้องไห้อยู่ท่าเดียวแล้วพระเอกก็คิดในใจว่าหืมอะไรได้กลิ่นแปลกๆแล้วพนักงานก็พูดอีกว่าขอตรวจตั๋ว ทันใดนั้นเรนโงคุก็สัมผัสได้อะไรบางอย่างแล้วเขาก็ได้ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้และเขาก็ได้พูดว่าพนักงานตรวจตั๋วกรุณาถอยออกไปมันอันตรายนี่เป็นเหตุฉุกเฉินโปรดอย่าถามเรื่องดาบทันใดนั้นก็มีอสูรตนหนึ่งโผล่มาแล้วผู้คนบนรถไฟก็ได้กรีดร้องกันออกมา แล้วต่อมาบทก็ได้ตัดมาที่เรนโงคุเขากำลังจะชักดาบออกมาพร้อมกับพูดว่าร่างใหญ่โตได้กลับซ่อนตัวตนไว้ได้เป็นเพราะมนต์อสูรโลหิตหรือแถมยังไม่มีร่องรอยใดๆแต่ว่าถ้าหากหันเขี้ยวเล็บใส่ผู้คนที่ปราศจากความผิด ดาบเพลิงของข้าเรนโงคุคนนี้จะแผดเผาแกให้ไม่เหลือแม้แต่กระดูกแล้วต่อมาอสูรที่อยู่เบื้องหน้าของเรนโงคุก็ได้คำรามออกมา พระเอกของเราและเรนนิสึก็ได้ทำหน้าเหวอและตกใจเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นเรนโงคุก็ได้กระโจนเข้าใส่ปีศาจตนนั้นพร้อมกับใช้ท่าไม้ตายว่าปานเพลิงขบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้า อสูรตนนั้นก็ได้โดนเรนโงคุฟันแล้วก็ได้ล้มลงไปมงเท่งภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว พระเอกของเราที่ได้เห็นเช่นนั้นก็ได้น้ำตาเล็ดออกมาแล้วพูดว่าสุดยอดไปเลยลูกพี่ เป็นขบวนท่าที่งดงามมาก ได้โปรดรับข้าน้อยเป็นศิษย์ด้วยครับ พอได้ยินเช่นนั้นเรนโงคุก็ตอบว่าเอาสิ ข้าจะเลี้ยงดูให้เป็นนักดาบที่สง่างามเอง แล้วต่อมาเซนิสึก็ได้พูดว่าข้าน้อยด้วย แล้วตามด้วยอิโนสึเกะข้าด้วย พอเห็นทุกคนพูดเช่นนั้นเรนโงคุก็ได้ตอบว่าข้าจะดูแลทุกคนเอง พอได้ยินเรนโงคุพูดเช่นนั้นแก๊งสามชาติทั้งสามหน่อก็ได้ดีใจแล้วพูดออกมาว่าลูกพี่เรนโงคุลูกพี่ลูกพี่เย้ หลังจากที่ตะโกนโหวกเหวกกันด้วยความดีใจอยู่นั้น เวลาก็ได้ผ่านไปพวกเขาก็ได้นอนหลับสบายอยู่บนขบวนรถไฟ โดยที่ไม่รู้เลยว่าภัยอันตรายกำลังเข้ามาใกล้พวกเขา ได้มีเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่บนหลังคาของขบวนรถไฟ แล้วชายคนนั้นก็ได้พูดว่า ให้ตายสิในขณะที่หลับฝัน เป็นสิ่งที่แสนสุขเชียวละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ห้าสิบสี่